สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ แล้วก็จะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนี่แหละค่ะ คือศาลาแก้วกู่ หรืออุทยานเทวาลัย หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดแขกนะคะ ซึ่งเป็นอุทยานขนาด สี่สิบสอง ไร่ของสำนักปฏิบัติธรรมแก้วกู่และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในชุมชนสามัคคี อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายค่ะ เป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่ จำนวนรวมกว่า สองร้อย องค์นะคะ โดยประกอบด้วยพระพุทธรูป พระรูปของพระโพธิสัตว์ เทพเจ้าฮินดู บุคคลในคริสตศาสนา ความเชื่อพื้นบ้าน และตัวละครจากรามเกียรติ์ ซึ่งอุทยานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ ภายใต้แนวคิดว่าทุกศาสนาสามารถอยู่รวมกันได้ และให้เป็นสถานที่แทนภาพดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ภายในอุทยานบริเวณที่เป็นฐานพระรูปแต่ละองค์ จะมีจารึกอธิบายชิ้นงานและแนวคิด คติเตือนใจเป็นภาษาอีสานและภาษาไทยรูปปั้นที่สูงที่สุดมีความสูงราว ยี่สิบห้า เมตรค่ะ นอกจากนี้ยังมีอาคารสำนักพุทธศาสนาแก้วกู่ ความสูง สาม ชั้น สถาปัตยกรรมเลียนแบบมัสยิด บนหน้าบันของอาคารจารึกสัญลักษณ์โอม และอักษรไทย ศาลาแก้วกู่ โดยชั้นบนสุดเป็นที่ตั้งร่างของปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ ที่บรรจุในพระอบและไม่เน่าเปื่อยทำให้สร้างความอัศจรรย์แก่ผู้ที่ศรัทธาในตัวท่านเป็นอย่างมากค่ะ ปู่บุญเหลือได้สร้างอุทยานแห่งนี้ถัดจากสวนพระหรือวัดเชียงควร ที่ตั้งอยู่ในนครเวียงจันทร์ประเทศลาว แต่ท่านได้สร้างให้อุทยานแก้วกู่นี้มีงานที่มีความวิจิตรและยิ่งใหญ่กว่าที่เคยสร้างที่ประเทศลาวค่ะ สวนแห่งนี้มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับสวนแห่งโบมาโซ หรือ Gardens of Bomaso ที่แคว้นลัตซิโย ประเทศอิตาลีค่ะ ศาลาแก้วกู่กับความเชื่อที่ว่าทุกศาสนาอยู่ร่วมกันได้ ถ้าใครได้เดินไปชมเทวาลัยปางต่างๆแล้ว จะให้ความรู้สึกเหมือนหลงเข้ามาเดินอยู่ในสวนดินแดนยักษ์เลยทีเดียวค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะใหญ่โตมากๆ ตัวคนจะเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเทียบกับขนาดของรูปปั้น โดยเทวาลัยต่างๆจะมีเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน รวมถึงเรื่องราวต่างๆตามตำนานความเชื่อในพราหมณ์ฮินดูและคริสต์ค่ะ แต่ก็มีบางส่วนได้จำลองเอาเหตุการณ์จากวรรณคดี จากสุภาษิตโบราณหรือนิทานพื้นบ้าน นำมาจัดแสดงไว้เหมือนกันค่ะ โดยที่บริเวณฐานของเทวาลัยนี้จะมีคำอธิบายเป็นภาษาไทยอีสานและภาษาไทยภาคกลาง บอกเล่าถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชิ้นงานนั้นๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้อ่านทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่มาเที่ยวที่ศาลาแก้วกู่ ต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวว่าเหมือนกับได้เห็นภาพจำลองของนรกและสวรรค์เลยทีเดียวนะคะ และการได้อ่านพุทธประวัติและเรื่องราวต่างๆ ผ่านภาพปั้นเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยเตือนใจให้เกรงกลัวต่อบาปกรรมได้มากเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่ได้มาที่ศาลาแก้วกู่แห่งนี้ ต่างก็ต้องรู้สึกขนลุกกันบ้างไม่มากก็น้อยค่ะ เพราะความยิ่งใหญ่ของปูนปั้นที่ให้อารมณ์ของความขลังหน่อยๆ นับว่าเป็นอีกประติมากรรมที่สุดยอด และถ่ายทอดออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ จัดว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในภาคอีสานที่ต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ การเดินทางไปยังศาลาแก้วกู่ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ถ้าเราเริ่มต้นการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ให้ใช้ถนนพหลโยธินหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่ง บางปะอินสระบุรี พอขับไปถึงจังหวัดสระบุรีก็ให้เลี้ยวขวา ขับตามถนนมิตรภาพหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสอง ขับยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผ่านจังหวัดนครราชสีมา ไปต่อที่จังหวัดขอนแก่น และต่อไปยังจังหวัดอุดรธานี หลังจากนั้นก็ตรงไปที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเลยค่ะ ระยะทางรวมทั้งสิ้นประมาณ หกร้อย กว่ากิโลเมตรนะคะ พอถึงตัวเมืองหนองคายแล้วให้ตรงไปที่สี่แยกหนองคาย เป็นสี่แยกไฟแดงค่ะ ให้เลี้ยวขวาไปทางอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสอง ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ สี่ กิโลเมตร แล้วจะเจอป้ายศาลาแก้วกู่อยู่ทางด้านซ้ายมือ หลังจากนั้นให้ชิดขวาเลยค่ะ เตรียมยูเทิร์นหรือเตรียมเลี้ยวรถกลับขึ้นมา จากนั้นให้ขับตรงมานิดนึง ก็จะเจอป้ายศาลาแก้วกู่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยตามถนน ประมาณ หกร้อย เมตรก็ถึงศาลาแก้วกู่แล้วนะคะ ภายในจะมีลานจอดรถเพียงพอ จอดรถบัสก็ได้ รถยนต์ส่วนตัวก็ได้ หลายคันพอสมควรค่ะ ศาลาแก้วกู่เปิดให้ชมทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา แต่มีค่าเข้าชมนะคะ ถ้าเป็นคนไทยผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาท ถ้าเป็นชาวต่างชาติคนละ สี่สิบ บาทนะคะ